หากว่าเธอเข้าใจเธอเป็นของเขา
เค้กน่ากลัวไหม ห้ามสั่นอีกนะ
ตอนนี้นะคะน้องเค้กไปซื้อน้ำอัดลมก่อนนะคะระหว่างนี้พี่ก็จะถ่ายน้องข้าวไปก่อนนะคะมาเลยเดี๋ยวเพิ่งนะพี่เอาของใส่ก่อน เปิดตาแล้วมาดูว่าคืออะไร แป๊บเดียว เฮ้ย เฮ้ยมันนี่ อยู่บนอะ
เป็นกบเหรอ
เป็นกบ
ไม่กล้าล้วงเลย
สวัสดีค่ะพี่อินนะคะ
โอเคค่ะพี่ข้าวค่ะ
วันนี้นะคะเรามากับตู้ปลาปริศนาหรือว่าตู้ปลาเสี่ยงดวง challenge แบบสุดมันที่น้องๆหลายคนนะชอบมากๆเพราะว่ามีใครบางคนในนี้นะคะที่ไม่กลัวอะไรเลยก็คือน้องข้าวนั่นเองเย้ เปล่าเลยนะคะนางกลัวทุกอย่างแม้แต่ตุ๊กตานางก็กลัวนะคะ
คือว่ามันปิดตาใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะถ้าเกิดเราเห็นอ่ะเราก็รู้เราก็จะไม่ได้
คือเรื่องของเรื่องคือปิดตาแล้วเอามือล้วงอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าจินตนาการไปใช่ไหมว่า
มันมีปลาอะไรอย่างเงี้ย
ด้านในมันคืออะไรทั้งๆที่มันเป็นแค่
ใช่ ตุ๊กตา
ตุ๊กตามันเหมือนกับน้องๆอะค่ะไปเข้าค่ายใครเคยไปเข้าค่ายบ้าง
หนู
เคย
แล้วอาจารย์อะเขาให้ล้วงไหอะ
ใช่แหละ
หนูไม่เคย
แล้วข้างในมีแค่ไส้กรอกเงี้ยแต่ร้องมากเลยร้องกรี๊ดเลยใช่ไหม
หนูไม่เคย
น้องเค้กไม่เคยน้องเค้กยังเด็กอยู่วันนี้น้องข้าวพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
คิดว่าจะมีอะไรน่ากลัวน่ากลัวไหม
มี
แน่ใจเหรอ คนอย่างพี่จะทำร้ายข้าวเหรอ
มีแน่
ไม่มีอ่ะน้องเค้กล่ะ เค้กทำ แต่เค้กไม่กรี๊ดสักแอะโอเคนะวันนี้นะพี่อีฟก็เตรียมของแบบน่ากลัวน่ากลัวที่น้องๆนะคะเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากๆว่าให้ใส่ของอะไรไปในนั้นพี่อีฟก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนอื่นนะคะจะดูคลิปนี้นะคะก็ต้องกดติดตามให้ช่องพี่อีฟแล้วก็กดอะไรคะ
ไลค์
ใช่กดไลค์กดแชร์ให้พี่อีฟด้วยนะเพราะว่าพี่อีฟอะใกล้จะถึงกี่แสน sub แล้ว
500,000
500,000 sub แล้วนะคะเพียงน้องๆนะคะกดติดตามตรงนี้ แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่อีฟด้วยนะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ช่วยกันกดติดตามให้ช่องพี่อีฟนะใกล้จะถึง 500,000 subscribe แล้วนะคะโอเคพร้อมไหมคะพร้อมค่ะ พร้อมนะคะน้องเค้กพร้อมเหรอ
พร้อม
โอเคเข้าเป็นอะไรไม่พร้อมอะ
กลัว
กลัวอะไรอ่ะเมื่อวานพี่ใส่อะไรไปข้าวก็กลัวทุกอย่างกลัวทุกอย่างจริงๆข้าวเร็ว
มา
ไปชุบก่อน
ชอบ ชุบ แพ้อีกแล้ว
ใคร
พี่ค่ะเริ่มก่อน
ไม่เอาดีกว่าครั้งที่แล้วใครเริ่มก่อน
หนูต่อไปต้องไปเค้ก
อ่ะให้เค้กมั่ง้
โอ ย
ให้เค้กมั่งให้เค้กมั่งพี่ก็แบบไม่อยากทำอะไรให้น้องๆแบบรู้สึกว่ามันโหดร้ายเกินไปโอเคนะเริ่มนะไม่มีอะไรหรอก นี่นะคะอาวุธของพี่อีฟข้าวเปิดตา
อะไรอ่ะพี่
ขยับมาข้าวขยับมา
อันนี้ไม่น่ากลัวเลย
มันน่ากลัวตรงไหนอะ
เฮ้ยช่วยมาซ่า
อะไรเนี่ยพี่ยังไม่ใส่อะไรลงไปเลย
ไม่กล้า
เอาล้วงเขาทีพี่
เฮ้ย
ตื้อ
ไม่มีนี่หว่า
ตื้อ
อะไรอ่ะ
ล้วงลึกๆนิดนึง
ลงไปเลยสองมือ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 
อะไรเค้กพี่จะใส่อะไรลงไป
หนูกลัว
กลัวมากไหม
สองมือ
น่ากลัวขนาดนั้นเลยนะคะน้องๆ
เฮ้ยมาแล้ว ไม่ถึงอ่ะต้องขยิงอ่ะ
อะไรบอกก่อน
สปินเนอร์เอ้ย
ใช่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวตู้ปลาแตกตู้ปลาแตก
หนูไม่ถึงอ่ะ
โอเคเป็นไงมั่งน่ากลัวมากหมุนหน่อยหมุนในน้ำหน่อย
สปินเนอร์
หมุนได้ไหมไม่ได้เนาะโอเคเอาขึ้นมา ถือว่าสำเร็จนะคะนี่เย่
โหอย่าเอาน่ากลัว
ต่อไปนะคะเป็นเจ้าสิ่งนี้นะคะข้าวบอกว่าอย่าเอาที่น่ากลัว คนอย่างพี่อีฟจะเอาที่น่ากลัวไม่มีทางนะคะ อ่ะหันมา
โห
เปิดตาแล้ว
เอาอันนั้นน่ากลัวอีกแล้ว
น่ากลัวตรงไหนเนี่ย เค้กน่ากลัวป่ะสุดยอดเลยใช่ป่ะ
เป็นเค้กอ่ะนี่
เอามา เอาเริ่ม
น่ะเดี๋ยวเอาน่ากลัวได้ไหม อ๋อตุ๊กตา
แหม น่ากลัวป่ะ
ไม่น่ากลัว
ตุ๊กตาอะไร
ตุ๊กตาหมีไอคอเต็ด
แอลฮอสเตส
มันมีพวงกุญแจ
โอเค
ไอคอเต็ด
ตอนนี้นะคะน้องเค้กไปซื้อน้ำอัดลมก่อนนะคะระหว่างนี้พี่ก็จะถ่ายน้องข้าวไปก่อนนะคะมาเลยอย่าเพิ่งนะพี่เอาของใส่ก่อน นะคะต่อไปนะคะก็คือเจ้าสิ่งนี้นะคะพี่เอาไปแล้วนะคะเมื่อกี้ไม่ทันได้ถ่ายนะโอเคน้องข้าวหันมาค่ะ แล้วก็เอามือล้วงไปค่ะ ล้วงลึกๆหน่อยนะ
โหยน่ากลัวอีกแล้ว
ไม่น่ากลัวพี่ไม่เคยทำอะไรให้น่ากลัวเค้กไม่อยู่นะคะจะเงียบๆนิดนึง ล้วงลึกๆสองมือ ค่อยๆล้วง ยังไม่ทันโดนอะไรสักอย่างเร็ว
ไหนอะ
ล้วงหน่อย
เดี๋ยวมันมากัดหนูทำไง ไม่เอาแล้ว
อะไรคืออะไร
มันคืออะไรไม่รู้นิ่มๆอ่ะ
ลองดิ เร็วๆน้องข้าว
โหย ไม่หยิบมาได้ไหม
ข้างเดียวก็ได้มือข้างเดียวก็ได้จะได้ถนัด เร็วน้องข้าวมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเค้กข้าวเร็วสิ
โห
พี่ต้องไปทำธุระก่อน อะไรอะ
มันคือเนี่ย
อะไรข้าว
มันคือคูฟีเวอร์ใช่ไหม
คูฟีเวอร์
ใช่ไหม
มันคือ คูฟีเวอร์นะคะเดี๋ยวก่อนเอาใหม่อีกทีนึงเร็วๆน้องเค้กมา
มันดึกดื่อยอ่ะ
ดึกดื่นเยอะเร็วๆดิ ได้ยังคูฟีเวอร์ได้ยังอยู่ข้างล่าง
ไม่หยิบมาได้ไหม
ไม่ต้องหยิบแค่จับว่ามันเป็นอะไร อยู่ข้างล่างอีกข้างนึง
นี่เหรอ
เออเอามือนู้นดิมือนี้ไม่ถนัด
ถ้าเป็นเฮ้ย พอแล้ว
พอแล้วตอบว่า
คูฟีเวอร์
คูฟีเวอร์โอเคค่ะคูฟีเวอร์
เปิดนะ
ผิดนะคะ อ่ะเปิดตาแล้วมาดูว่าคืออะไร เดี๋ยวมันคือปลาไหล แหมเขาก็กินกันข้าวปกติก็ไปกินที่เรา ที่จะซื้อไปปล่อยแล้ว โอเค
โอ้โหเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย สัตว์อีกแล้ว
ก็เราจะซื้อไปปล่อยไงเราก็เลยว่าเอามาจับก่อนลองดูว่ามันลักษณะจะเป็นยังไง ไม่เคยเห็นเราก็ปล่อยประจำเลยน้องข้าว happy นะ
ไม่
ไม่ happy แป๊บเดียว เฮ้ย ตกใจ
เฮ้ยมันนิ่ง
พอ
มันก็ลื่นๆนะแต่มันก็มันกัด
ต่อไปเป็นตาของน้อง
เค้ก
เค้กนะคะ อ่ะเค้กหันมา ข้าวหันมา ข้าวเดี๋ยวให้น้องเค้กขยับมาก่อนให้ขยับมาก่อนพร้อมยัง
หนูเปิดตาใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตื่นเต้นปะเฉยๆ
อะไร
ฮะ
ไม่อะเสียวอะ
เสียวทุกขนาดไหนข้าวก็เสียว อ่ะเริ่ม มือเดียวก็ได้เค้ก
อะไรอ่ะ
เอามือออกมาเอามือออกมา
มันดิ้นได้อ่ะ
อ่ะพอ
หรือบอกไม่เอาที่มันดิ้นได้ ไม่รู้อ่ะมันลื่นๆอ่ะ
จะตอบหรือจะยอมแพ้
ยอมแพ้
ยอมแพ้โอเค อ่ะเปิดมาดู
โอ้ยพี่ก็จะร้องไห้เหมือนกันเว้ย ปลาไหลมันลื่น
มันแค่ปลาไหล
ไม่ชอบมัน
เอ้าเมื่อวานยังกินอยู่เลยซูชิอ่ะเมื่อวานยังกินอยู่เลยใหญ่มาก โอเคโอเคโอเคนะคะน้องเค้กยอมแพ้แล้วค่ะ
พี่เต๋าอะไรนะครูพี่เวิร์
กำลังจะหาเพื่อนให้กับปลาไหลนะคะโดยการเอางูนะคะใส่เข้าไป
เราใส่เข้าไป
เมื่อกี้นะคะกลัวตอนนี้จะเล่นละ
ตบแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยขนลุก ข้าวมันตกใจพอละพอละเอามือเข้าไปดิข้าว
ไม่เอา
ทำไมอ่ะเข้าไปจับนะคะโดยใส่นี่นะคะพี่กำลังจะเอาจับนะมันลื่นมาก ต่อไปนะคะเป็นตาของใครคะ
ของพี่ข้าว
หนู
ของข้าวก็จะเป็นสิ่งนี้นะคะ
อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้ดิเรียบร้อยนะคะ
น่ากลัวไหม
น่ากลัวมาก
หากว่าเจอใจเธอเป็นของเขา
เค้กน่ากลัวไหม ห้ามมือสั่นอีกนะ
อะไรอ่ะ
มันคือกบ
กบอะไร
กบจริงๆ
อู้ย
นะ
ใครจะเอากบเข้าไป
คำตอบคือ
ไม่ให้ล้วงก่อน อะไร
เฮ้ยมันคืออะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยข้าวเค้กอ่ะอะไรนะ
โป่ง ลูกโป่งเออเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรไม่รู้ ล้วงดีๆข้าว ล่างสุด
ยอม
ไม่ใช่มันอยู่ล่างสุดข้าว
โอ้มันกาด
มันจะกัดอะไรอ่ะ
หากว่าเธอเข้าใจเธอลองลวงไปสิ
ฮะ
เฮ้ยเคอะดิ ใบไม้ปลอม
โอเค หันมา
อะไรอ่ะ
อะไรไม่อยู่
โอ้หนูไม่กล้าล้วง
เอาข้าวมีสิ่งมีชีวิตไหม
ไม่มี
ไม่มี
ลึกๆสองมือ
อะไร เค้ก
เฮ้ยมีขน
อะไรอ่ะถูกต้องนะคะ
เงาะ
เก่งมาก มันคือเจ้าสิ่งนี้นะคะนี่นะคะ อร่อย
โหน่ากลัวไม่จับนะ
น่ากลัวเอามือลงไป ข้าวมันไม่ได้ว่ายน้ำอย่างนั้นเราเร็วอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยยัง สิ่งมีชีวิตแน่เลยใช่ไหม ไม่เอาแล้วมันอะไรไม่รู้ดึงดีอ่ะ
เมื่อกี้พี่ไม่ทันได้ถ่ายคลิปเลย
พี่หนูตกใจ
ข้าวใหม่ดิ
ไม่เอา
เมื่อกี้พี่ไม่ทันมองเค้กน่ากลัวปะ
ไม่ทันมองตลอดอ่ะจับไปตั้งสองรอบแล้วเดี๋ยวก็อ้างอีกอ่ะว่าไม่มองอ่ะ
ไม่ทัน ครั้งนี้มองแล้ว
อุ้ยไม่หนูไม่ทันมองเลยอ่ะพี่
ข้าวไม่ทันมองเลย
ไม่ต้องมองแล้วไม่ถ้าเกิดไม่มองก็ต้องไม่ขำดิมันเป็นอะไรที่ไม่นิ่มๆลื่น
ไม่ทันมองเลย
เป็นอะไรที่มันนิ่มๆลื่นๆอ๋อ
ดู
ขี้เหรอ
เค้กข้าวกินต่อเลยเสียดาย จะแพ็คคู่หรือว่าจะแพ็คเดี่ยว
แพ็คคู่อีกแพ็คคู่อีก
อ่ะหันหลังค่ะ
ไปนะคะบ๊ายบายค่ะคลิปนี้
ต่อไปนะคะคือเจ้าสิ่งนี้นะคะ น่ามีถุง ไม่มีอ่ะ
มี
เค้กจะเดี่ยวหรือว่าคู่
คู่
อ่ะคู่อ่ะทีละมือเค้กก่อนนะ
พี่มาจับหนูสิ
ยังไม่โดนอะไรเลยข้าว
มือเค้ก
โดนมือข้าวโดนมือเค้ก ไม่ใช่มันเบาของเนี้ยอยู่บนอ่ะ
เป็นกบเหรอ
เป็นกบ
ไม่กล้าล้วงเลย
ถ้ากบอะลอยน้ำ
ลองดูดิมันไม่ใช่กบที่สาบาน
เฮ้ย ของลอย ไม่เอาละ
ไม่
ของลอย
แกอย่าพูดดิ
ตอนที่หนูวนลงไปหนูรู้สึกว่ามันมีตีนอะไรไม่รู้
ไม่ใช่
มันเหมือนว่ามีตีนมาตะเกียกกาย
กบเชื่อ ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
ไม่ใช่กบ
ไม่กบก็เขียด
มันเหมือนแบบว่ามันไม่ใช่กบอ่ะหนูเคยเลี้ยงเต่าที่บ้านแล้วเล็บมันแหลมๆเค้กอยากพูด เต่า
ลองล้วงก่อนได้ปะยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรพี่สาบานว่าไม่ใช่กบพี่จะโกหกทำไมงั้นแพ็คเดี่ยวนะ อะไรข้าวน้ำ
อะไร
น้ำ เดี๋ยว
อะไร
น้ำพี่น้ำ
เฮ้ยพี่จะมา อะไร
สองสามอ่ะล้วง ไม่มีอะไรเลยเจอมือตัวเอง
เปิดเถอะ
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งบอกก่อนว่าเค้กว่าเป็นอะไร
หนูว่ามันน่าจะเป็น เล็บมันคล้ายๆกับเต่าอ่ะ
อ่ะเค้กว่าอะไรสรุปหมด
ขอตอบว่ากบ
อ่ะข้าวว่ากบเค้กว่า
เขียด
เขียดเค้กว่าเขียดเพราะไม่ใช่กบโอเคเปิดตาค่ะ
ตะภาพ
ชอบว่าเปิ
ตะภาพหรอ
ดน้องข้าวเค้กชอบ
เฮ้ยตะภาพหรอ
เปิดมา
เฮ้ยน่ารัก
อ้าวน่ารักแล้ว
อ้าวแล้วทำไม
จับได้
มันกัดปะ มันกัดไหม
ไม่กัดไม่กัดตัวเล็กเบาๆนะน้องเขายังตัวเล็กอยู่ ไป แต่เพิ่งนะเมื่อกี้ข้ายังกลัวอยู่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยกระดองยังเล็กอยู่เลยเค้กจับดีๆนะ
ไหนอะ
เดี๋ยวหนูหน่อยหนูอยากจับ
อ้าวข้าไม่กลัวแล้วเหรอ
ไม่กลัว
อะไรอะ
มานี่
กลัวมันกัดมืออะ
ไม่กัด
หนูเคยปล่อยอยู่ สภาพกับเต่าคล้ายๆกันไหมอ่ะ
คล้ายแต่ไม่คล้ายหรอก
นี่นะคะน้องตาภาพนะนี่ข้าวให้เพื่อนๆดูก่อน กลัวป่ะสรุป
ไม่กลัว
แล้วเมื่อกี้
คือเมื่อกี้เห็นมันเหมือนขาอะไร
เอาลงมาหน่อย
กลัวมันตายอ่ะ
ไม่ตายนี
เฮ้ยทำไมมันท้องมันเป็นสีเนี้ย
่ สรุปนะคะสำหรับวันนี้นะคะข้าวเค้กสนุกไหมคะ
สนุก
น่ากลัวไหม
น่ากลัว
กลัว
เฮ้ยตาภาพกลัวไม่กลัวนะคะตอนนี้ทุก
ไม่กลัว
กลัวปลาไหล
คน ไม่สนใจพี่แล้วสนใจตาภาพนะคะน้องๆชอบ challenge ก็อย่าลืมกด
ไลค์
ดูเดี๋ยวเป็นนึงนะข้าวดูยัง ข้าวชอบสัตว์นะคะ ชอบนี่ชอบ
มาเร็วถ้าอยากให้พี่อีฟทำกดไลค์ถึง10,000นะคะทุกคน
อะไรอ่ะ
ไม่
เร็ว
ท
ให้พี่อีฟทำคนเดียวเดี๋ยวหนูจะใส่เอง หนูจะเอาไอ้เนี่ย
ถ้าถึงหมื่นไลค์ถึงทำถ้าไม่ถึงหมื่นไม่ทำ
โอเค
โอเคสำหรับนี้
เอาถึง10,000นะถ้าไม่ถึง10,000นะ
จริงจังมากเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย